ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเอื้องมัจฉานะครับ เป็นกล้วยไม้ป่าที่สามารถพบได้ทุกภาคของประเทศไทย เอื้องมัจฉาสามารถพบได้ทั้งในป่าดิบ ป่าเบญจพรรณ สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของไทยนะครับ ในลาวในพม่าประเทศใกล้เคียงก็มีครับ ออกดอกสวยมากครับ ออกประมาณช่วงหน้าร้อนครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือเดือนมีนานะครับ ดอกบานแล้วก็ถ่ายมาให้ได้ชมกันเลยครับ เสียงแมลงจักจั่นครับ โอ้โห เสียงดังระหมเลยครับ ช่วงนี้เป็นฤดูของจักจั่นครับ จะโผล่พ้นพื้นดินขึ้นมา เสียงร้องเนี่ยระหมเลยครับ ช่อเอื้องมัจฉา นอกจากจะมีดอกสีขาวปากสี่เหลี่ยมแบบที่เห็นกันอยู่นี้ ก็ยังมีมัจฉาดอกสีชมพูนะครับ แล้วก็มัจฉาดอกสีเหลืองครับ กอนี้เป็นดอกสีขาวนะครับ แต่ว่าตาดอกของเขาเป็นสีเหลืองครับ เหลืองส้ม ต้นของเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อต้นแก่เนี่ยเขาจะทิ้งใบ ต้นที่ออกดอกจะเป็นต้นที่ทิ้งใบนะครับ ดูครับ ส่วนต้นที่มีใบเนี่ยจะยังไม่ให้ดอกนะครับ อย่างต้นนี้ก็ปีหน้านู่นแหละครับ จึงจะให้ดอก ต้นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ใบเหนียวครับ ใบบางครับ แต่ว่าเหนียว นี่ครับ ต้นที่ทิ้งใบทั้งนั้นนะครับ ให้ดอก ซึ่งเป็นต้นที่แก่แล้วนะครับ กล้วยไม้ช่อเอื้องมัจฉาครับ เป็นมัจฉาที่เพิ่งจะ ดอกเพิ่งจะบานครับ